เพ้อฝัน EP ที่2เป็นความฝันที่ตลกๆอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเฉยๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆคือมันฮามากแต่มันเกิดขึ้นจริง มันฮาตรงนี้คืนหนึ่งเราได้หลับฝันไปเราฝันไปว่าเราอะ ลอยได้เว้ยทุกคนลอยขึ้นไปเหมือนออกไปไกลมากๆมากจนกระทั่งว่าเราออกนอกโลกไปเลยเว้ย เข้าใจปะ มองเห็น เหมือนดวงอาทิตย์ ใหญ่ขนาดนั้นเลยลอยออกไปไกลมากและ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เว้ย ไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าณขณะที่เราลอยขึ้นไปผ่านเมฆ สายตาเราสองขั้ว เหลียวไปเห็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆหนึ่ง ซึ่ง มีตัวเลขเว้ย <laughs> มีตัวเลข สีแดง ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเลขอะไร ขึ้นมาสองตัวสีแดงขึ้นมาสองตัวสีแดงบนก้อนเมฆชัดเจนแล้วก็จำได้ที่จำได้ เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าคนปกติเวลาฝันอะตื่นขึ้นมา มันจะจำไม่ได้ นอกจากว่าจะฝันตอนประมาณช่วง กำลังฟ้ารุ่งอะ แต่ครั้งนั้น ประมาณตีสองตีสาม แล้วก็รู้ด้วยนะว่าตัวเองฝัน ในความฝันรู้ด้วยนะว่า ต้องบังคับให้ตัวเองตื่นเพราะว่าตอนนี้เราฝันอยู่เราต้องตื่นเว้ยเพื่อที่จะอะไรรู้ปะพอถ้าสมมติว่าปล่อยให้ตัวเองฝันต่อไปตัวเองก็จะจำไม่ได้ว่า จำเลขไม่ได้ ประเด็นคือถ้าตัวเองหลับไปอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นอ่ะ ตัวเองก็จะจำเลขไม่ได้เราก็เลยณตอนนั้นในฝันน่ะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องตื่น ต้องตื่นก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็บังคับให้ตัวเองตื่นตื่นตื่น ตื่นช่วยอะไรเงี้ยตื่นตื่นแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาจริงๆ ตื่นขึ้นมาจริงๆแล้วทีนี้เราก็ จับโทรศัพท์คือตอนนั้นนะงัวเงียรู้แต่ว่าให้ตัวเองตื่นแล้วเลยจับโทรศัพท์คว้าโทรศัพท์ได้ กดไปที่เครื่องคิดเลข กดไปที่เครื่องคิดเลขแล้วก็เมมตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในก้อนเมฆที่เราฝันเมื่อกี้ จดไปตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ไม่ได้กดตึ๊ดตึ๊ดแล้วขว้างทิ้งนะ มีสติสัมปชัญญะที่ กดแคปหน้าจอไว้ <laughs> แคปหน้าจอตึ๊ด แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์แล้วก็นอนต่อ พอตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ย มาเรียบเรียงความฝันตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้ตื่น หรือว่าตื่นจริงๆก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาดู อ้าวใช่ไหม ตื่นขึ้นมาเมมเลขจริงๆแล้วปรากฏว่าวันนั้นอะฝันในระหว่างที่ยังไม่ถึงวันหวยออก แล้วก็ซื้อตัวนั้นแหละตัวเดียวเลย <laughs> ถูก บังเอิญว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อหวย ก็เลยไม่ได้ซื้อเยอะ แต่ถูก น่าจะ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นถูกเท่าไหร่ ไม่5 บาทก็20 บาทอะไรประมาณนั้นแหละ เออ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละ